เอกคอนหวัน แบ็คแฮนด์นั่น โอ้โห
โอ้ย
งูฉก แต่เนื่องจากเขาตีซ้ายเนาะใช่เปล่าวะ ใช่จริงด้วยมือซ้าย ลูกเสิร์ฟแบ็คแฮนด์ตัด เจเน็ตครับถ้าลงเหรอ ขออภัย จากการ training เมื่อกี้ครับ เนื่องจากบุกก่อนแพ้ก็ให้เน้นว่าให้บุกแบ็คแฮนด์อย่าไป topspin นะ ให้เน้นบล็อกเป็นหลักแล้วก็ตัดโต้นะครับ จะมีโอกาสมากกว่านะครับ เท่าไหร่ ฝุ่น ซ้อมกันมานานเท่าไหร่ เห็นไหม เป็นไปตามนั้นเลย
ก็
แอบสวีเดนครับ
ก
นี่
ก็
โอเค
เกมนี้นุชอ่อยจังเลย เกมนี้นุชอ่อยจังเลย ไอ้ไม่ได้ไอ้ยุ้ยอ่ะอ่อยจังเลยเกมนี้
ปั๊บ
4 เท่า
เบิร์เปลี่ยนทางนี่บล็อกบล็อกฮะทำถูกแล้ว
ไอ้ 4-7อ่ะ จะได้เก็บ3ไปเลยไง
ตัดไหมเบา
อ่อย
นี่เห็นไหม โอ้ จังหวะวิ่งเข้านี่คือแบบ ยังไงดี ขยับไวเกินไปอ่ะ มันต้องขยับดึบๆเสิร์ฟเบาครับ โอ้จิ้มหนักติดเน็ตเลย นึกว่ามันหนัก ลองมาดูกันดีกว่า5-7เอกคอนหวันพร้อม เอกคอนหวัน ตัดยาวๆ เปิดแบ็คบล็อกแบ็คนี่ ใช้แบ็คแฮนด์นำครับ เนื่องจากโฟร์แฮนด์นำไม่สำเร็จ ตามมาแล้ว6-7นี่
เนี่ยมันปล่อยจังเลยว่ะ
โอ้ธรรมดาไม่มีอะไร spin ก็โอ้7เท่ากันแบ็คแฮนด์
ครับผู้แทนทีมดังต่อไปนี้รับใบเสนอชื่อตำแหน่งประเภทหญิง
นี่ เอายังไงต่อยังไงต่อลูกเสิร์ฟเป็นไง
อะไรนะ
บริษัท
ก็ใช่ไง
ลูกเสิร์ฟ
แล้วมันเก็บแล้วมันไม่เก็บไอ้นุชอ่ะไอ้ยุ้ยอ่ะปล่อย
หนักเบา ลงไหมออกครับ 8-7ครับ
แม่งนะครับเนี่ย
การทางพิเศษ
ก็เป็นการแก้เกมเนาะ
การ
คือถ้าเกิด topspin มากๆแพ้ ตีแบ็คแม่มเลยนะครับ
ชื่อเวลานี้ครับ
โอ้เรียบร้อย เสิร์ฟสั้นถลับเบาหนักสีสู นี่ครับ เสิร์ฟหนักตัดตัดตัดสู้เอ้ย โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าแผนนี้จะได้ผล อุ้ยเสิร์ฟเบานะเนี่ยบล็อกทันเรียบร้อย
เฮ้ ย
ชัยชนะกลับมาเป็นของเอกคอนหวันแน่ครับ